มีความสุขมากๆเลยครับที่ได้ร้องเพลงใหม่แล้วก็เต้นก็คือเพลงเอ๊ะ
อ่าฮะ
ร้องแล้วก็เต้นให้ทุกคนดูเป็นครั้งแรกครับตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็วันนี้ไม่ได้ร้องแค่เอ๊ะด้วยครับมีอีกตั้ง3เพลงก็ถือว่าเป็นวัน ดีๆ
เออ
ของผมอีกหนึ่งวันเลยครับวันที่ดีมากๆเลย
เออ
น้องเอคือสีชมพูตั้งแต่ชุดแล้วก็ MV ด้วยครับมีแต่สีพาสเทลซึ่งแบบน่ารักมากๆเลย
เป็นสีโปรดด้วย
ใช่ครับ
วันนี้แฟนๆก็มากันเต็มเลยทั้งแฟนไทยอินเตอร์แล้วยังมีเพื่อนๆดูมันดีแล้วป้ามาด้วยอ่ะ
ใช่ครับวันนี้มากันเยอะมากๆเลยครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในดูมันดิก็มาให้กำลังใจกันหลายคนเลยครับแล้วก็ปามาก็มาด้วยครับปามาไม่ได้บอก
อืม เออ
เหมือน เมื่อเช้าปามาเพิ่งรู้เมื่อเช้าครับว่าปามาจะมาด้วย
อ่าเซอร์ไพรส์
ปามาไม่ได้บอกก่อนครับเซอร์ไพรส์เลย
แล้วก็มีเฮียมาให้กำลังใจด้วย
อันนี้เฮียก็
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วมะ
รู้ครับว่าเขาจะมาแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหนครับอยู่ดีๆเขาก็โผล่มานั่งข้างหน้าเลยครับเพราะว่าตอนแรกผมก็ถ่ายรูปรวมกับ
เออ เออ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดีอยู่ข้างหลังแล้วก็ขึ้นเวทีมาตอนแรกไม่มีเฮียครับแต่พอมาข้างหน้าปุ๊บเอ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
เออ เออ
ครับ
รู้สึกไงบ้างเราร้องเพลงก็คือแฟนๆก็คือร้องตามได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับเพิ่งปล่อยไป2-3วันเองครับแล้วทุกคนร้องได้แล้วทั้งเพลงเลยครับอาจจะเหลือแค่ท่อนแรปบางท่อนที่
เออ เออ เพราะ
อาจจะยังไม่ได้ฝึกมาครับ
เออ
ว่าใน2
ใช่
วันนี่ก็คือไม่ถึง2
เออ
วันดีเลยล้านวิว
ใช่เธอล้าน กว่าวิวแล้วเออ
อ๋อล้านแล้วครับใช่ก็
ไวมาก
ดีใจมากเลยครับที่จริงๆผมก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าอย่างตอนหมอนอิงก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับเป็นเอ๊ะก็ยังตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าปล่อยไปแล้วทุกคนจะแบบชอบหรือเปล่าครับก็
อืม อ่า
อยากจะขอบคุณพี่แทนด้วยครับแล้วก็พี่ข้าว Fellow Fellow ครับที่ร่วมกันแต่งเพลงนี้ให้ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทางมาเบลมากๆเลยครับที่รับเล่น MV เพลงนี้ครับ
ได้ร่วมงานกับระดับเทพของงานดนตรีอย่างพี่แทนและพี่ข้าวเป็นไงบ้างคะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าเขาเป็นสุดยอดเลยครับผมอะติดตามเพลงของพี่แทนลิปตาแล้วก็วง Fellow Fellow ด้วยอยู่แล้วครับซึ่งแบบ เราได้ร่วมงานกับเขาแล้วแล้วเขา ผมรู้สึกว่าพี่แทนน่ะ จำง่ายและติดหูมากๆเลยครับหลายเพลงที่ผมฟังก็คืออยู่ในหัว
อืม
มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันนี้เราได้ ให้ พี่แทนได้แบบ มาแต่งเพลงให้เราอย่างเงี้ยแล้วมา featuring ด้วยมาแรปด้วย
อืม
เป็นเกียรติมากๆเลย
แล้วจริงๆเราร่วมแชร์ไอเดียยังไงกับพี่แทนคะทีแรก
อ๋อก็พี่แทนเป็นคน บอกผมว่าการ เวลาที่พี่แทนแต่งเพลงเนี่ยเหมือนแล้วก็การที่เราจะเป็นศิลปินได้
เออ
คือไม่ใช่แค่ว่าจะให้ มีคนมาแต่งเพลงให้เราแล้วเราไปร้องอย่างเงี้ยครับคือเราต้องร่วมกันช่วยกันแชร์แบบไอเดียอะไรต่างๆซึ่งเพลงนี้ก็พี่แทนก็ให้การบ้านผมมาเหมือนกันครับตอนแรกพี่แทนก็นัดคุยกันต่อหน้าครับเพราะว่าพี่แทนอยากจะเห็นว่าจริงๆผมมี character แบบไหนเป็นคนยังไงครับก็เลยนั่งคุยกันแล้วก็คุยกันถึง concept เพลงด้วยจนได้ออกมาเป็นน้องเอ๊ะครับแล้วก็ให้การบ้านมาผมก็ไป
เออ
list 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 มาครับแล้วพี่แทนก็เอาสิ่งที่ผม list ไปเขียนในเนื้อเพลงด้วย
เออ
ก็คือเพลงนี้ผม ได้มีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลงด้วยครับ
เป็นช่วงท่อนไหนไหมคะที่เราแบบว่าเป็นแบบเป็นเรามากๆทั้งเพลงเลย
จริงๆทั้งเพลงเลยครับเพราะว่า พี่แทนให้ผม list มา10อย่างครับประมาณ10อย่างว่าการกระทำอะไร
เออ
ของเขาที่ทำให้เราเอ๊ะ
อ่
เออ
อย่างแบบในเนื้อเพลงก็จะมีชอบมากอดชอบมาชมว่าเราน่ะน่ารักหรือว่ามองไปกี่ทีก็ชอบส่งยิ้มให้กันตลอดอันเนี้ยครับ
า อันนี้พูดถึงใคร
<laughs> พูดถึงทุกคนเลยครับ
อันนี้พูดถึงใคร
ทำไมถึงต้องเป็นแมวนุนิวอยากรู้แมว
ทำไมต้องเป็นแมวก็ผม อยากแบบอย่างตอนหมอนอิงก็มีแมวใช่ไหมครับแต่เพลงนี้จริงๆพี่ๆทีมงานเขาก็เสนอมาหลายแบบเลยครับตอนแรกมีกระต่ายด้วยแต่ว่ารู้สึกว่า แล้วแบบ
น้องแมวของใครอ่ะคามุใช่ไหมชื่อ
ครับ คือคาหมูครับใช่น้องเป็นแมวดาราครับน้องเป็นเซเลบ
ใช่ไหมคามุ เป็นเซเล
จริงๆตอนแรกก็คิดอยู่ครับว่าจะเอาจูไลมาเล่นดีไหมแมวที่ผมเลี้ยงครับแต่ว่า น้องไม่ค่อยได้ ถ่ายงานหรือไม่ค่อยได้เจอใครเยอะๆไม่เจอเลยครับกลัวแบบ ถ้าเอาน้องมาถ่ายแล้วน้องอาจจะตื่นคนหรือว่าทำพี่ๆเสียเวลาครับก็เลยใช้น้องที่ professional เลยดีกว่าครับเป็นแมว professional ครับ
อ่ะพูดผ่านอันนี้ก่อนกลับไปทีนึงเนาะเพลงเราขึ้นติดชาร์ตแบบอย่างไวมากเออเป็นไงเราปลื้มแค่ไหน
อืม ใช่
ดีใจมากๆเลยครับแบบผมก็อย่างคืนวันที่ปล่อยเอ๊ะ
อืม
ก็ปล่อยไปแล้วพอดีคืนนั้นมีงานพอดีครับก็เลยอาจจะไม่ได้ตามดูอะไรเท่าไหร่ว่าติดชาร์ตถึงไหนแล้วมารู้อีกทีตอนเช้าครับตอนที่ไป
เอาซ้ำเหงื่อก่อนไหม
<laughs> เกิดใช้เหงื่อแป๊บหนึ่งครับ
ให้น้องหันหลัง
อากาศค่อนข้างร้อน ตอนที่ไปแฉครับแฉข่าวเช้าว่าอุ๊ยติดชาร์ตติดหลายอย่างเลยก็แบบ รู้ไปพร้อมๆกับทุกคนเลยครับแล้วเซอร์ไพรส์ดีใจมากๆครับที่แฟนๆช่วยกันดันน้องเอ๊ะช่วยกัน support แล้วก็ช่วยกันเปิดฟังช่วยกันแชร์ต่อด้วยครับ
อ่า
ก็คือไปถึงไทม์สแควร์แล้วด้วยตอนนี้
โอ้ยใช่ครับอันนี้ตกใจมากเลยครับที่แฟนๆทำให้เหมือนกันอย่างตอนน้องหมอนอิงก็ได้ไป
เออ
ด้วยครับแล้วครั้งนี้ก็ได้อีกแล้ว
เออ
แฟนๆน่ารักมากเลยครับ
เออพูดถึงตอนถ่าย MV สดใสเหมือนที่ออกมาไหม
โอ้ยสดโอ้โหสดใสสดใสมากๆเลยครับ เซตพี่เขาเซตอลังการมากเลยครับเรียกว่า
เออ
MV นี้ DMD Music ก็จัดเต็มมากๆเลยตั้งแต่ตอนหมอนอิงแล้วที่แบบโหยลงทุนไปเยอะมากๆเพลงนี้ก็ เซตยิ่งใหญ่อลังการสีสันสดใสมากครับตอนถ่ายก็อุ้ยแล้ว ยิ่งถ่ายกับทางมาเบลแล้วก็พี่แทนด้วย
เออ
แต่ละคนก็คือ เหมือนเขามี energy ที่ดี energy บวกแบบแผ่ออกมาตลอดเงี้ยครับทำให้แบบถ่าย MV ไม่เบื่อเลยครับสนุกทั้งวันเลย
ก็ยิ้มกับมาเบลนี่คือเป็นสายยิ้มด้วยกันน่ารักมาก
เออน่า
โอ้ยมาเบลน่ารักมากๆจริงๆครับแบบ ก็ไม่คิดไม่
นี่ชวนมาเล่น MV แล้วเดี๋ยวนี้ชวนมาทำอะไรอีกคะ
อุ้ยจริงๆก็ ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับทางมาเบลใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็ อยากจะแบบ จีบตัวมาทางพิกซี่เลยครับจีบตัวมาร้องเพลงด้วยกันครับเพราะว่ายังอยากแบบอยากร้องเพลงด้วยครับ
เออ เป็นโปรเจกต์ที่ต่อไปข้างหน้า
อาจจะมีครับขอให้มี
เออ
อันนี้รอแล้วนะ
ครับ
เออรอแล้วนะ
คนรอแล้วนะ
รอเลยครับ
เออเพลงนี้เราก็มี
อ่ะ
challenge ด้วย
ใช่ครับเพลงนี้มี challenge ครับเป็นท่าเต้นครับผมก็เต้นลง TikTok ไปแล้วด้วย
ยากอ่ะท่ายากอ่ะ
เพลงนี้ก็ค่อนข้าง <laughs> ก็ยากอยู่เหมือนกันครับผมก็ฝึกอยู่สักแป๊บหนึ่งเลยครับ
มีเราหมายตาใครจะต้องเต้นให้ได้ไหมคะ
ชวนใครบางคนมาเต้นแล้วหรือยังคะ
ก็มีคนกำลังฝึกอยู่ครับ
เออ
<laughs> มีคนกำลังฝึกอยู่ครับเขาก็บอกว่ายากเหมือนกันครับ
ให้เวลาอีกแค่ไหนดีคะ
เออ
อีกเวลาอีกแค่ไหนเหรอครับก็ ให้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวน้องจะตกเทรนไปซะก่อน
เออ
ให้เขารีบเต้นก่อนที่แบบ น้องจะ ตกเทรนแล้วกันครับโอ้แต่ขอให้ไม่ตกครับ
โอ้อีกนาน
เรื่องนี้จะได้เห็นเต้นคู่กันไหมนุนิว
เดี๋ยวเห็นแน่นอนครับเห็นอยู่แล้วครับ
เออ
ถามถึงเพลงเกาหลี
ครับ
กับ
special single อ่ะ
โอ้เพลงเกาหลีครับก็เป็นเพลงที่เป็น Special Single ของผมครับที่ได้ร้องกับศิลปินเกาหลีครับพี่พอลคิมซึ่งตอนนี้ก็อัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับอีกไม่นานเร็วๆนี้เดี๋ยวจะบินไปถ่าย
เออ
MV ที่เกาหลีด้วยครับ
ยังไงเป็นยังไงมายังไงคะแบบโหแบบพอคิมเลยนะเรา
โหก็ ตอนแรกแบบตอนทาง DMD Music เขาติดต่อครับติดต่อเหมือนติดต่อกับทางนู้นทางนู้นก็ สนใจ เราด้วยเหมือนกันครับก็เลยแบบดีลกันแล้วก็ได้มาร้องเพลงคู่กันเลยซึ่งตอนที่รู้ครั้งแรกครับก็ตกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่า เด็กตัวน้อยๆอย่างเราครับจะได้แบบ มาร้องเพลงกับ เขาเรียกว่าเป็นตัวพ่อของเพลง OST
อ่า
เกาหลีเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบโอ้
ค่ะ
ใช่ครับเซอร์ไพรส์มากเลย
ตอนอัดนี่คืออัดแยกหรือว่าไปอัดด้วยกัน
ไปหัดด้วยกันเลยครับใช่เจอกันเลยครับแล้วก็พี่พอลคิมช่วยแนะนำอะไรผมเยอะเลยครับพี่พอลคิมคุมอัดเองเลย
แต่นุนิวแบบมีความสามารถในเรื่องของแบบภาษาอยู่แล้วอันนี้เป็นยังไงบ้างเพราะเป็นภาษาเกาหลีเลย
ก็ผมชอบฟังเพลงเกาหลีอยู่แล้วครับเลยอาจจะตั้งชอบฟังมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเลยอาจจะติดสำเนียง มาบ้างครับก็เลยเรื่องสำเนียงก็ พยายามทำให้เหมือน native speaker ให้ดีที่สุดครับแต่ว่าเขาก็มีทางฝั่งพี่พอลคิมเขาก็มีคนไกด์ร้องมาให้ครับก็พยายามแกะแล้วก็ร้องตามครับ
เมื่อไหร่คะเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้ฟังกันเมื่อไหร่เอ่ย
เมื่อไหร่ ต้นปีหน้าได้ฟังแน่นอนครับ
spoil แนวเพลงสักนิดหนึ่งได้ไหมคุณนิว
spoil แนวเพลงเหรอครับเป็นเพลงอุ๊ยเพลงสดใสเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้สดใสเท่าน้องเอะครับแต่เป็นเพลงที่มัน feeling good มากๆเลย
แต่ก็เต้นเหมือนกันใช่ไหม
อาจจะไม่ได้โอ้ไม่เต้นเท่าเอะแน่นอนครับอาจจะถ้าเต้นก็อาจจะแบบ
เออ เออ
เออพอคิมไม่น่าจะเต้นใช่ไหมอาจจะแบบนิดนึง
นิดหนึ่ง อาจจะมีท่านิดหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเพลงน่ารักครับ
เออจะบินไป เมื่อไหร่อ่ะบอก
ยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเร็วๆนี้ครับ
บอกไม่ได้แต่ว่าก็เตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เตรียมตัวพร้อมครับแล้วก็อาจจะต้องรีบถ่ายด้วยครับเพราะว่าวางแผนไปแล้วว่าจะปล่อยช่วงไหนครับต้นปีหน้าครับ อีกจริงๆต้นปีหน้าพูดเหมือนนานแต่ว่ามันจะปีใหม่แล้วครับก็อีกไม่นานแล้วครับ
เรียกว่าแฟนๆก็คือ ได้ฟังเพลงเราต่อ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 กันเลย
ใช่ครับตอนนี้แบบมี plan วางไว้เยอะพอสมควรเลยครับ
ซิงสาม
ซิงเกิล3ก็วาง มีอัดไปบ้างจริงๆซิงเกิลอื่นน่ะก็ plan ไว้แล้วเหมือนกันครับ
วางแผนไว้หมด
มีอัดไปบ้างแล้วบางเพลงด้วยครับแต่ว่า ก็กำลังดูอยู่ครับว่าซิงเกิล3จะเอาเป็นแนวเพลงแบบไหนดีเพราะว่ามีเพลงที่แบบ ทาง DMD Music เขาก็จีบพี่ๆที่แบบนักแต่งเพลงมาแต่งให้หลายคนเลยเราก็ต้องเลือกครับว่าซิงเกิล3จะเอาแบบไหนดี
แล้วอย่างตัวเราเราอยากได้เป็นแบบไหนเอ่ย
ซิงเกิล3เหรอครับ ซิงเกิลแรกฟังสบายซิงเกิล2น่ารักสดใสซิงเกิล3ก็ ล็อกเหรอครับ <laughs> เพลง
ล็อกเลย
ล็อกเลยเหรอ
ล้อเล่นครับ อาจจะเป็นเซ็กซี่เหรอครับโอ้ยเซ็กซี่
เอ้ย
ยังไม่เซ็กซี่หรอหรือเปล่าครับอาจจะเป็นเพลงเศร้าอกหักแบบน้ำตาแตกเลยก็ได้นะครับ
เออ
แต่ว่าก็อยากดูนะเซ็กซี่นะ
เออ เออ
<laughs> เดี๋ยว
อาจจะมีอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นรอลุ้นเออ
ครับ
อ่ะ DMD Land
อ๋อใช่ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
DMD Land นี่ครับถ้าอยากดูเซ็กซี่ดูใน DMD Land ได้ครับ
เออ
เอาแล้ว
โอ้ย spoil แล้วสิ
เออ
เออ
<laughs> DMD Land
เซ็กซี่เบอร์ไหนเซ็กซี่เบอร์ไหน DMD Land
เซ็ก ก็มีเซ็กซี่อยู่ครับแต่ระดับไหนก็ เยอะอยู่เหมือนกันครับ
เออเฮียให้ใช่ไหมเฮีย
อะไรนะครับ
ปูแอปู
เฮีย
เซ็กซี่
ก็ให้แหละครับ
เอ๊ะทำไมดูแบบ
<laughs> เอ๊ะแต่
เอ๊ะทำไมดูเอ๊ะ
DMD Land มีอะไรให้เอเยอะเลยครับมีอะไรให้แบบมีโชว์ที่ คิดว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นจากผมกับเฮียด้วยครับแล้วก็ ไม่ได้มีแค่แบบผมหรือเฮียหรือว่าผมกับเฮียคู่กันนะก็คือมีผมกับไป collab กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดิด้วยบางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่2คนอาจจะเป็น3 4 5 6คนเลยครับว่าก็อยากให้ทุกคนไปดูกันครับว่าเราจะ โชว์มาเป็นรูปแบบไหนครับสำหรับใครที่กดบัตรแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันที่13มกราคมครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดตอนนี้ยังเหลือบัตรอยู่ครับอยากให้ทุกคน กดไปดูกันจริงๆนะอยากให้ทุกคนไปแบบไปให้กำลังใจเราวันนั้นครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกก็กดบัตรสตรีมมิ่งก็ได้ครับ
เซอร์ไพรส์ใหญ่แค่ไหนคะขอท่าความใหญ่ของเซอร์ไพรส์ DMD Land
โห ใหญ่กว่า backdrop อันนี้เลยครับ ใหญ่กว่าเลยครับ
พลาดไม่ได้แล้วล่ะจุดนี้
ใช่ครับพลาดไม่ได้เลย
เวทีมันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน
อุ๊ยเป็นครั้งแรกที่ขึ้น โชว์ที่ Impact ด้วยครับ ใหญ่มากๆเลยครับแบบ ก็ไม่รู้เราไม่เคยไปยืนตรงนั้นด้วยครับก็ไม่รู้ว่า พอยืนที่ Impact แล้วเราจะเป็นยังไงจะรู้สึก
เออ
ยังไงจะตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับบางทีอาจจะก็มองได้หลายมุมว่า มีแฟนๆไปหาเยอะก็ตื่นเต้นมากครับแต่บางทีอาจจะแบบ เยอะหรือแฟนๆอยู่ไกลเกินจนแบบ
มองไม่เห็น
ก็คงอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าเป็นอย่างแรกครับน่าจะตื่นเต้นมากๆ
อ่า
เออการสักตา
อ่ะเอ็ก Survivor
Survivor ครับใช่ตอนนี้เปิดกล้องไปแล้วด้วยครับเปิดกล้องไปบางส่วนแล้วครับแต่ว่ายังเก็บเป็นความลับอยู่ครับยังบอกอะไรได้ไม่ค่อยยังบอกอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ
แล้วเธอยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นซอมบี้หรือเปล่านุนิวจะเป็นหรือเปล่า
ยังบอกไม่ได้เลยครับ ใช่แต่มีคนเป็นซอมบี้แน่นอนครับอุ๊ย
อ้าว ไอ้คนใกล้ตัวหรือเปล่า
บอกได้แหละ
ก็เป็น Zomvivor มัน
บอกได้แหละครับ
เออ Survivor ต้อง
ก็ต้องมีคนเป็น
ก็ต้อง
มีไหม
ซอมบี้
มีซอมบี้อยู่แล้วครับใช่แต่ว่าจะเป็นใครไม่รู้เหมือนกัน
แต่นุนิวรอดใช่ไหม อ่ะฝากดีไหมคะฝากซิงเกิลฝาก
เออฝากอ่ะ ฝาก
<laughs> ครับ
DMD Land Survivor
ฝาก
ได้เลยครับก็ขอฝากเพลง Eh! ด้วยนะครับก็วันนี้เป็นวัน showcase ของเพลง Eh! นะครับเป็นซิงเกิล2ของนุนิวเลยครับก็เป็นเพลงที่ อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขมากๆเวลาฟังครับเพราะว่าผมตั้งใจร้องแล้วก็ตั้งใจใส่ความสุขตอนที่ร้องเพลงนี้ลงไปเยอะมากๆเลยยังไงก็ อยากให้ทุกคนไปเอ๊ะกันทุกวันเลยครับแล้วก็ รับฟังได้ที่ YouTube DMD Music ครับแล้วก็หรือทุกคนจะขอไปที่คลื่นวิทยุต่างๆก็ได้นะครับพี่ดีเจ ใจดีเปิดให้แน่นอนครับอยากให้แบบ
หรือขอกี่ล้านคะ เอากี่ล้านดี
อะไรนะครับ
เอากี่ล้านดี
กี่ล้านวิว
เอากี่อุ๊ยอยากให้ไปถึงแบบหลายๆล้านเลยครับใช่ไปอยากให้ไปได้ไกลกว่าหมอนอิงด้วยครับ อยากให้น้องเอไปได้ไกลๆเลยครับยังไงก็ฝากเปิดฟังกันบ่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ขอฝาก Special Single ด้วยครับที่เป็นซิงเกิลพิเศษที่ผมร้องกับพี่พอลคิมครับศิลปินเกาหลีก็เดี๋ยวต้นปีหน้าต้นปี 2567 ได้ฟังแน่นอนครับใช่ครับแล้วก็ขอฝาก DMD Land ด้วยครับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของบ้านดูมันดิของผมเลยครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขึ้นโชว์เยอะมากๆเลยครับก็มีโชว์ ที่ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาหลายโชว์มากๆใช่ก็อยากให้ทุกคนกดบัตรไปดูกันนะครับก็วันที่ 13 มกรานี้ครับที่ Impact เมืองทองธานีครับแล้วก็
อ่ะต่อได้
มี Zomvivor ครับอย่างสุดท้ายครับก็เป็นซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่มากๆของบ้านดูมันดิพวกเรานะครับก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ซึ่งรู้สึกว่าประเทศไทยยังไม่ค่อยมีซีรีส์แนวนี้เยอะมากสักเท่าไหร่ครับก็เรื่องนี้โปรเจกต์ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆครับแล้วก็ได้นักแสดงระดับตำนานมาร่วมแสดงด้วย เปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบางส่วนยังไงก็ฝากรอติดตามภายในปีหน้าแน่นอนครับ
ขอย้อนถามพอ
ครับ
special ซิงเกิลจะมีโอกาสพาเขามาไหมนุนิว
พาเขามาไม่แน่ใจครับแต่ว่าถ้าเราไปหาเขาน่าจะมีนะ <laughs> ถ้าเราไปหาเขาที่นู่นน่าจะมีครับ
ลองจีบหน่อยลองจีบลองจีบหน่อย
แต่ถ้าพาเขามาล่ะครับเดี๋ยวต้องลองติดต่อดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าเขาจะพี่พอลคิมจะสะดวกไหมครับเพราะว่าคิวงานเขาน่าจะแน่นมากๆเลยครับจริงๆหาคิวถ่าย MV นานพอสมควรเหมือนกันครับกว่าจะแบบคลิกลงตัวกันครับใช่
ตาม
เราติดตามเลยครับ
พี่ขอ ท่านิดนึงละกัน
เอ๊ะล่ะครับ
เต้นเอ๊ะนิดนึงเอา
เต้น
challenge เราอ่ะมันยากไง
ก็ยาวเหมือนกันนะครับ
เออ สักครึ่งหก
มันครึ่งฮุก
ได้ครับ
แบบ
น้องเอครับ <laughs> แต่ตรงนี้เขินจังเลย ก็จะมาจาก
กรุบกริบกรุบกริบ
เออ
เอ๊ เอ๊ ฉันว่ามี something แน่เลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันโอเคยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ
เอ
ประมาณนี้ครับ
น่ารักขอบคุณค่ะ
อีกครึ่งฮุกก็อุ้ย
100 ล้านวิวลูก
ฝากทำ challenge ด้วยนะครับสาธุครับ100 ล้านวิว
100 ล้านวิว
100 ล้านวิวแน่ๆ
สาธุ99ครับ
อ่ะถ่ายรูปจ้าเสร็จแล้ว แหมเรียบมากเลยนะ
อินเสิร์ตสักนิด
เรียบ
พี่จอย
ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวขอฝั่งนี้นะคะอ่ะฝั่งนี้ก่อนนะลูกอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมไล่ไปนะครับ
ไล่ไปไล่ไป เร็วๆนะเร็วๆ
ครับ
ขอพี่เต้ด้วยนะขอพี่เต้ นุนิวตรงกลาง
เอ
แหมมาตอนจะจบแล้ว
ลูก
เอ ครับ
อันนี้เป็นพัดลมของ EXO ใช่ไหม
ครับ
เธอต้องมีไฟหน่อย
พัดลม EXO EXO เหมือน EXO เอามาใส่เออว่ะ
เอ
อ๋อตัว M กับ
เหมือน EXO ไงเป็นเหลี่ยม
เสร็จยังขอบ้าง
โอ้
จะขอบ้าง
แล้วเพิ่งมา
ค่ะ
ค่ะทางนี้นะครับ
ทำไมเพิ่งยื่นมาพัดลมน่ะ
เออโอ้ จีบแล้วเราเนี่ย
โอ้ย
เสร็จยังขอบ้างนะจะขอแล้วนะ
ในเสื้อนี่
จะขอแล้วนะ
ในเสื้อนี่แฉะด้วยเหงื่อเนี่ย
ครับ
อนุนิวกล้องพี่นะ วิดีโอนะลูก
อันนี้ก็แบตหมด เยี่ยมเลย นุนิวพี่ขอได้ยัง
แอดเปลี่ยนเป็นลูก
เออ
หนึ่งสอง